11 วิธีเก็บเงินแสนใน 1 ปี สูตรออมเงินง่ายๆ ทำตามได้จริง บางคนแทบคิดไม่ออกเลยว่าจะใช้วิธีไหนถึงจะเป็นไปได้ แต่ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ ก็อย่าเพิ่งท้อ ลองมาดูเคล็ดลับดีๆกับ 11 วิธีเก็บเงินแสนภายใน 1 ปี ลองนำไปทำตามดู 1. เก็บเงินหยอดกระปุกวันละ 275 บาท ถ้าอยากมีเงินแสนภายใน 1 ปี คิดง่ายๆ เลยคือเราต้องเก็บเงินให้ได้อย่างน้อยวันละ 275 บาท ซึ่งวิธีง่ายๆ อย่างหยอดเงินใส่กระปุกนี่แหละ ที่เห็นผลได้ดีเลย แต่ต้องอาศัยความมีวินัยในตัวเอง หมั่นออมเป็นประจำทุกวัน 2. ฝากประจำเดือนละ 8,300 บาท สำหรับใครที่ขี้เกียจต้องมาคอยหยอดกระปุกทุกวัน อาจจะเลือกเก็บเป็นรายเดือน หักเงินเดือนที่ได้เข้าบัญชีฝากประจำแบบอัตโนมัติไปเลย เป็นเหมือนการบังคับตัวเองให้มีวินัยออมเงินที่ได้ผลดีเชียวละ โดยเงินขั้นต่ำที่ออมควรอยู่ที่ 8,300 บาทต่อเดือน 3. เปลี่ยนมาดื่มกาแฟชงเอง การดื่มกาแฟราคาแพงทุกวันอาจทำให้เสียเงินได้เกือบครึ่งแสนบาทใน 1 ปี การเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกที่ถูกกว่าหรือการชงกาแฟของคุณเอง จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้จำนวนมากในแต่ละปี 4. เลิกบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและมีราคาแพง ถ้าสูบบุหรี่เฉลี่ย 4 ซองต่อสัปดาห์ ซองละ 80 บาทเท่ากับว่าต้องเสียเงิน 15,360 บาทต่อปี และยังทำให้เจ็บป่วยได้ ซึ่งส่งผลให้เสียค่ารักษาพยาบาลสูง แนะนำให้ลดหรือเลิกบุหรี่พร้อมกันเพื่อประหยัดเงิน และรักษาสุขภาพที่ดี 5. หาแหล่งพักเงินที่ดีกว่าฝากออมทรัพย์ วิธีเก็บเงินด้วยการฝากบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอและให้ผลตอบแทนที่น้อยเกินไป เพราะฉะนั้นการนำเงินไปกระจายลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆด้วย จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า เช่น ซื้อกองทุนรวม เป็นต้น 6. หาอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ควรมองหาแหล่งรายได้เพิ่มเติม ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้ทักษะและความสามารถพิเศษในการหารายได้พิเศษ เช่น ผ่านงานฝีมือ บริการแปลภาษา เขียนบทความ ถ่ายภาพ เป็นต้น การหาแหล่งรายได้แบบนี้เป็นวิธีการเพิ่มรายได้โดยไม่ต้องลงทุน 7. ทำอาหารกินเอง คุณรู้หรือไม่ ว่าการกินอาหารนอกบ้านอย่างน้อยก็มื้อละ 40-100 บาท และถ้า 3 มื้อก็ประมาณ 120-300 บาทเลยทีเดียว ซึ่งถ้าคุณทำอาหารกินเอง อาจจะเสียเงินไม่ถึง 100 บาทด้วยซ้ำ และประหยัดได้วันละเป็นร้อยเลย ถ้าทำได้ครบปีจะประหยัดได้กว่า 30,000 บาทเลยทีเดียว 8. งดเที่ยวสังสรรค์บ้างก็ดี ถ้าหากเที่ยวแค่สัปดาห์ละครั้ง ค่าใช้จ่ายต่อครั้งไม่ต่ำกว่า 500 บาทแน่นอน และถ้างดเที่ยวได้ ก็จะช่วยให้ปีหนึ่งเราเหลือเงินเก็บในบัญชีอย่างน้อยๆ ปีละกว่า 24,000 บาทกันเลย ดังนั้น ถ้าเลิกได้ก็ควรเลิกจะดีที่สุด หรือนานๆค่อยเที่ยวก็ได้ 9. หันมาเที่ยวในประเทศ แทนต่างประเทศ สำหรับเรื่องนี้ขอแนะให้เที่ยวในประเทศ จะเป็นการประหยัดเงินและยังสนองความอยากเที่ยวอีกด้วย โดยเฉพาะในประเทศไทย มีที่เที่ยวมากมายที่คุณเดินทางไปได้ เพราะถ้าเที่ยวต่างประเทศ รับรองว่าไม่เหลือเงินเก็บอย่างแน่นอน 10 ของฟุ่มเฟือย ถ้าไม่จำเป็นอย่าซื้อ สินค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต นาฬิกา หูฟัง ราคาไม่ใช่ถูกๆ บางชิ้นราคาไม่ต่ำกว่าหลักหมื่น ทำให้คุณเสียเงินโดยใช่เหตุ ทั้งที่บางทีไม่จำเป็นต้องใช้รุ่นที่แพงมากขนาดนั้นก็ได้ 11 จำกัดการซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอางไว้หน่อย โดยเฉพาะคุณผู้หญิง ทั้งเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องสำอาง กระเป๋า และสินค้าแฟชั่นอื่นๆ อาจมีราคาแพง การซื้อของออนไลน์ทำให้การใช้จ่ายเกินตัว ทำให้ผู้หญิงบางคนใช้จ่ายเป็นพันเป็นหมื่นในแต่ละเดือนโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นควรซื้อแค่ที่จำเป็นเท่านั้นจะดีที่สุด